สวัสดีครับพบกับช่างเอกนะครับจากอู Aek Engineering Tuner ครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็มาส่งงานติดตั้งแก๊สกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Estima นะครับ ACR 50 นะครับเครื่อง 2 AZFE 2400 cc นะครับผมเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับสำหรับการติดแก๊ส นะครับในเครื่องของ AZ นะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งแก๊สของ AC Auto Gas นะครับเป็นรุ่น Stage 200 Go Fast นะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ห้องเครื่องโดยรวมนะครับ Estima ห้องเครื่องค่อนข้างแคบนะครับติดตั้งแก๊สเข้าไปมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูทีละจุดนะครับหัวฉีดนะครับที่เราใช้เนี่ยเขาจะเป็นหัวฉีดฮาน่านะครับรุ่น H 2001นะครับถูกติดตั้งไว้ ด้านหลังเครื่องแบบนี้นะครับเป็นหัวฉีดแบบรางนะครับตัวนี้ใช้เป็นสีบลูนะครับผมสำหรับเครื่อง 2,200 ซีซีขึ้นไปนะครับใช้ตัวนี้กำลังดีนะครับไม่เล็กเกินไปนะครับผม นะหม้อต้มมองไม่เห็น เดี๋ยวมุดเข้าไป นี่หม้อต้มก็คร่าวๆแล้วกันนะครับเป็นโทมาเซโต AT09 Nordic นะครับผมก็เพียงพอกับเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับรองรับอยู่170แรงม้านะครับเครื่องตัวนี้มัน160กว่าๆก็เพียงพออยู่นะครับผม ห้องเครื่องก็ ดูไม่ออกนะ หาอุปกรณ์อะไรไม่เจอเลยไหม ไม่เจอเลย นะครับไปดูด้านหลังกันบ้าง สำหรับรุ่นนี้นะครับมันจะมีข้อเสียอยู่นะครับถ้าเราติดแก๊สเนี่ย พื้นที่วางถังมันจะ เสียตำแหน่งของ การพับเบาะไป1ตัวนะครับตอนนี้ใช้เป็นถังโดนัทขนาด42ลิตรนะครับ นี่ครับ ถังแก๊สก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับไซส์42ลิตรก็จะพอดีหลุมเลยแต่ว่าเบาะตัวเนี้ยมันจะพับลงมาเก็บแบบฝั่งนี้ไม่ได้นะครับก็จะพับได้ฝั่งเดียวนะครับอันนี้ลูกค้าเขารับทราบเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันทำได้แบบนี้ ข้างล่างมันติดไม่ได้เพราะมันเตี้ย เห็นไหมครับมันไม่มีหลุมยางอะไหล่ นะครับเมื่อก่อนเราติดกันแทนหม้อพักด้านหน้าตรงนี้ ติดได้นะครับแต่ว่าเราต้องไปเสริมช่วงล่างให้รถสูงขึ้นมาซึ่งมันก็บางคนเขาก็ไม่ได้อยากให้รถสูงขึ้นมาเนาะ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นรถมันก็จะเตี้ยมากแล้วก็ถังแก๊สจะใกล้พื้นมากๆก็ดูอันตรายเกินไปก็เดี๋ยวนี้จะไม่แนะนำแล้วนะครับถ้าติดตั้งก็คือ ยอมเสียเป็นถ้าใหญ่หน่อยก็แคปซูล วางตรงนี้ยาวๆไปเลยนะครับจะได้ถังใหญ่ เติมได้เยอะแต่ถ้าอยากเสียฝั่งเดียว แบบนี้ก็โอเคนะ42ลิตรแล้วก็เดี๋ยวอาจจะตีแผ่นไม้อะไรมาตรงนี้ให้มันวางของได้แค่เสียให้เบาะตอนนี้ลงหลุมไม่ได้เฉยๆนะครับ ใน Estima ก็จะประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับยางอะไหล่มันอยู่ด้านหน้า เดี๋ยว เนี่ยปกติยางอะไหล่มันอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งมันเตี้ยมากครับเห็นไหมครับ ระยะจากพื้นนิดเดียวเองก็เลยไม่แนะนำให้แทนยางอะไหล่เพราะมันเตี้ยมันอันตรายเดี๋ยว มันจะไม่คุ้มกันนะครับเพราะว่าถังแก๊สบรรจุแก๊สเกิดอะไรขึ้นมาเราก็นะแก๊สนะครับ เอาไว้มันปลอดภัยดีกว่าแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นไซส์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปมีแบบ ต้องไปเสริมด้านท้ายออกมาอีกนิดนึงเพื่อให้ตรวจผ่านถ้าจะลงเล่มนะครับ ก็จะแนะนำแบบนั้นกันนะครับผมเขาจะลงเล่มได้ตามกฎหมายเลยแต่ถ้าเดิมๆแบบนี้เข้าไปตรวจเนี่ยไม่ผ่านแน่นอนเพราะระยะมันชิดมาก นะครับก็ต้องไปเสริมท้ายนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็มาแชร์กันนะครับสำหรับ Toyota Estima ติดตั้งแบบนี้ก็กำลังดีเหมือนกันใช้งานได้ดีเสียฟังก์ชันนิดหน่อยแลกกับการประหยัด ที่ ประหยัดไปได้เยอะนะครับเพราะกินน้ำมันโดเหมือนกัน นะครับโอเคครับผม คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ